รู้ไหมคะว่าทุกคนสามารถสร้าง agent ของตัวเองใน KKU Intellisphere ได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะมขได้ออกแพลตฟอร์มให้ทุกคนใช้ เอ ไอ ฟรีกว่า สิบ ตัวแบบโปร ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้ออกฟีเจอร์ใหม่อย่างการสร้าง เอ ไอ Agent เพื่อที่จะให้งานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เอ ไอ Agent เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ช่วยหรือผู้เชี่ยวชาญในงานของเรานั่นเองค่ะ จะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ gen dot a i dot k k u dot a c dot t h ค่ะ หรือในแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเข้าไปที่ Explore Sphere ค่ะ จะเห็นว่ามี agent ที่สร้างไว้ให้พร้อมใช้งานในหลาย ๆ ด้านแล้ว แต่เรายังสามารถสร้างของตัวเองได้ โดยมาที่เมนูมีตรงนี้ค่ะ แล้วกด Create ได้เลย จากนั้นสามารถเลือกว่าต้องการให้ เอ ไอ ตัวไหนเป็นผู้ช่วยของเรา ซึ่งมีให้เลือกกว่า สิบ ตัวเลยทีเดียวค่ะ ใส่ข้อมูลเพื่อที่จะ train agent ของเราเข้าไปค่ะ ช่องตรงนี้ให้ใส่ชื่องาน หรือความเชี่ยวชาญของงานเราได้เลยค่ะ แล้วช่องต่อมาให้ใส่เป็นรายละเอียดงานค่ะ และในช่องต่อมาใส่โครงสร้างของงานของเราเข้าไปค่ะ สุดท้ายเลือกว่างานเราอยู่ในหมวดหมู่ไหน สามารถใส่รูปภาพหรือไอคอนได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังเลือกได้ค่ะว่าจะเก็บเป็น private ไว้ใช้เอง หรือว่าจะ public สู่สาธารณะได้เลยค่ะ จากนั้นกด save ได้เลย เพียงแค่นี้เราก็สามารถมีผู้เชี่ยวชาญเปรียบเสมือนว่ามานั่งข้างๆ เราได้แล้วหนึ่งคนค่ะ และยังสามารถสร้างเพิ่มอีกหลาย ๆ คนได้ด้วยนะคะ ฟีเจอร์ดีๆ แบบนี้อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ